สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Magician Secret นะครับคุณผู้ชมก็ ทุน 329 นะครับ 329เอามาเอาเลยแล้วกันคุณผู้ชม เอาเป็นหมุนเองหมุนเองน่าจะเฟี้ยวกว่านะครับใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเราเคยมาซื้อหลายรอบแล้วเกมนี้คุณผู้ชม ไม่เคยจะแตกจริงๆนะครับเอาจริงเอา scatter 6ตัวไปเลยเนี่ยกูกำไรเลย 2,000 เท่า เอาวันนี้เราลองหมุนดูแล้วกันในราคาที่ max ไปเลยนะ จะคุ้มกว่าซื้อไงคุณผู้ชมเพราะว่ามันเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ว่าจะแตกถูกไหมอุ้ยแพงจังวะ ตัวนี้แพงสุดเหรออ๋อตัวแพงสุดฮะ เอาเรื่องนะ เอาเล่นไปเล่นมามีกำไรเฉยเลย <laughs> ลองดูครับว่าจะได้เล่นไหมวันนี้เนาะ หลายรอบแล้วที่เราพยายามกับมันเนี่ย รับชมผู้ความหนึ่งครับเวลาที่เล่นตอนนี้ 11:31 น.อุ้ย อุ้ย ข้างนอกแม่งดีจริงว่ะแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมแม่งมีกำไรแล้วเราอะกำไรเป็นแสนนะฮะ อุ้ยคูณ4ด้วย เฮ้ย เอาดี เอาดีแต่ไม่เข้า scatter นะตอนนั้นถ้าเข้าคือ perfect เลยครับ จะสบายใจได้เลยเพราะแม่งมีกำไรอยู่แล้วด้วยไง ก็แต่แอบหมุนเข้ายากเหมือนกันเอาจริงแล้วก็ไม่ได้ง่าย น่าจะเป็นดวงอยู่ที่ดวงด้วย ตอนนี้เรากำลังใช้กำไรในการหมุนนะครับเราไม่ได้ใช้ทุนเรานะ ผมถามจริงนะคุณผู้ชมนี่คือส่วนตัวเลยนะมีใครที่แบบเป็นคนที่เล่นแล้วหมุนทีละหมุนอย่างนี้ปะแบบไม่กด ไม่เปิดเทอร์โบแล้วหมุนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมถามจริงว่าคุณต้องเป็นคนยังไงครับคุณต้องเป็นคนใจเย็นขนาดไหนวะ เนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อันนี้คือนี่สงสัยส่วนตัวนะอยู่ๆมันก็คิดขึ้นมาเนี่ย ไปทีละทิศทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่รู้เนาะคือถ้าคนที่แบบลุ้นจริงก็น่าจะมีอย่างนั้นนะแต่ผมไม่ใช่แน่นอนนะ ชิบหายพอดีกู ใครเป็นสายแบบนี้บ้างเนี่ยไปรัวๆเลยเนี่ย เฮ้ยมันยากนะคุณผู้ชมหรือเราจะไปซื้อดีอะ แต่หมุนข้างนอกแม่งดูได้ลุ้นแบบลุ้นจ่ายไง อ้าวหน่วงจนได้อะซื้อเลยดีกว่ามา ซื้อเลยดีกว่าซื้อเลยดีกว่าแม่งไม่เข้าจริงวันนี้เดี๋ยวแม่งไม่ได้เล่นนะจากที่มีกำไรตอนนี้กลับมา คืนทุนละไอ้เวน ซื้อก็แม่งก็ไม่แตกเลยนะคุณผู้ชมประเด็นอะแตกยากเหลือเกิน เอามา ก็แค่3ตัวเนี่ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ วัดดวงกันไปเลย จริงๆอันไหนก็วัดเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือตัวดีเลยแหละ ตัวยากเลยแหละ เราต้องได้สัญลักษณ์อันนี้ถึงจะเปลี่ยนเป็น Y ให้เรา ซึ่งมันจะมาใน4ช่องตรงกลางนี้ แล้วมึงดูนะว่ามันหายไปเลย เอ้ย แต่ถ้าเป็น Y อย่างเงี้ยโอเค มันก็ช่วยเหมือนกัน อันนี้ก็คือใช่เลย ล็อกไว้ แต่ถ้ามันเป็นตัวเนี้ยก็จะเป็น Y ให้เราไงคุณผู้ชม แล้วดูนะ ว่ากว่ามันจะมาแต่ละตัวคือยากมาก แต่มีให้8หมุนเท่านั้นด้วยนะ มีแค่8หมุนด้วยอะประเด็นอะ เอาเว้ย มา1บิ๊ก อีกสัก Y 2 Y ไปลูก ด่วนด่วนเลยลูก อุ้ย ได้ตัวเพลง เอ้ย เท่าไหร่อ่ะ ตัวเลขวิ่งในระดับความเร็วประมาณ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอันนี้นะ มันก็ไม่เท่าไหร่ด้วยเวน แต่ต่อจากนี้คือของจริง ต้องเป็นตัวแพง ต้องลุ้นเป็นตัวแพง แล้วหรือว่าเป็น Y มาเพิ่ม สวยงาม เหมือนเราได้กำไรละ ขอไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งจะสวยเลย perfect เลย ไม่ได้ว่ะ แต่ได้ อุ้ย เรื่อง อุ้ย รอบนี้วิ่งไวมาก รอบนี้วิ่งไวมาก ประมาณ 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คุณผู้ชม กด พอๆกัน เป็นตัวถูกนะเนี่ย เป็นตัวถูกหมดเลย แต่ก็โอเค เรียบร้อยครับ คุณผู้ชม จบ เป็นครั้งแรกที่แม่งได้กำไรกับมันดีๆเลย ครั้งแรกเลยเว้ย เอาจริง มันแล้วแต่ดวงจริงวันนี้คือ ผมคาใจตรงที่มันหมุนไม่เข้าจริงๆเหรอวะ คนดู เหลือ700ไม่ได้เลย ผมพอเลยนะครับ ผมพอเลยนะ 700 เผื่อมันจะหมุนเข้าให้เราไง มันจะอะไรขนาดนั้นเชียว สวยงาม เอา800พอละ อ่ะ พอละ ไม่เข้าคือไม่เข้าครับ เพราะงั้นเดี๋ยวโดนหนักกว่าเดิม เข้ายากนะ ใครหมุนเข้าง่ายก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วแต่ดวงในแต่ละวัน วันนี้มาไวไปไวคุณผู้ชม กำไรประมาณ 400 กว่าเคเลยนะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง คุณผู้ชม Magician's Secret ครับ เกมต่อไปจะเป็นอะไรก็เราติดตามชมกันเองแล้วกัน คลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ